สวัสดีครับผมช่างต๊ะนะครับ บริษัท Cooling Store นะครับ อ่าวันนี้มาเป็นตัวแทนจากเพจนะครับ Easy Home บ้านน็อคดาวน์ครับผม จะพามาดูบ้านนะครับ ที่ทำจากแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ ทั้งหลังเลยตั้งแต่ผนังนะครับ ยันหลังคาเลยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม อ่า นี่นะครับหลังนี้ อ่าถ่ายถ่ายตัวบ้านไปเลยเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ หลังนี้กว้างสามเมตรนะครับ อ่ายาวหกเมตรนะครับ รวมระเบียงด้วย นะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆบ้านก่อนรอบหนึ่ง ถ่ายระยะให้เห็นทั้งตัวบ้านหน่อยรอบๆ มีตกแต่งด้วยลายไม้นิดนึงนะครับ ด้านนี้ให้สวยงามกระจกนะครับ เป็นแนวตั้ง ตัวบ้านทำสีเทานะครับ แล้วก็ขอบเหล็กจะเป็นสีดำนะครับผม อ่าฝั่งนี้ถ่ายตรงนี้ก็ได้ อ่าเดินไม่ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปดู ข้างหน้าบ้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าบ้านแล้วก็ระเบียงแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในด้วย อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายระเบียงให้ดูหน่อย มีระเบียงไว้นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ เอาไว้นั่งสำหรับใครที่ ชอบดื่มนะครับ ชอบบรรยากาศก็มานั่งเล่นได้นะครับ ประตูเราให้ลูกบิดเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ดีๆเลย อ่า ไปดูข้างในโอ้ไฟไฟไม่ได้ต่ออีกแล้ว จะรีวิวทีไรไม่ต่อไฟทุกทีเลย นี่ครับภายในก็มีตกแต่งเป็นลายไม้ให้นิดนึงนะครับ อ่า หลอดไฟโคมไฟนะครับ ภายใน อ่า มีตู้ไฟให้เลย อ่าถ่ายไปดูนะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นอ่าห้องนอนตรงนี้ก็จะกว้างประมาณสามเมตร ยาวประมาณ สามเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำอ่าดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำกว้างที่สองอ่าที่เมตรยี่สิบยาวที่เมตรหกสิบนะครับ มีพัดลมระบายอากาศให้ มีชักโครกแล้วก็ฝักบัวอ่างล้างมือให้เลยนะครับ มีกระจกให้ นะครับ เอาไปก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไว้เลยเพียงเท่านี้นะครับ หลังนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยช่างต๊ะบริษัท Cooling Store นะครับ หรือเข้าไปติดตามที่เพจ Easy Home บ้านน็อคดาวน์นะครับผมทำเพจไว้นะครับสำหรับบ้านน็อคดาวน์เลยเฉพาะเลยสำหรับที่เป็นงานแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับที่รับชม ใครสนใจติดต่อมาได้ทางผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า นะครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이.
기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.